อนุมัติแล้วเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทได้สูงสุดครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ซึ่งคาดว่าจะเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป โดยจ่ายผ่านทางธกส คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการบริหารและจัดการข้าวแห่งชาติเสนอมาตรการให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต หกหกทับหกเจ็ด โดยมีกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป้าหมายที่จะได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้จำนวน สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะครับ ซึ่งผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกหกทับหกเจ็ด กับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้นะครับ จะให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาสูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะครับ หนึ่งพัน คูณ ยี่สิบ ก็คือได้สูงสุดไม่เกินครัวเรือนละ สองหมื่น บาทนะครับ ตามพื้นที่ปลูกข้าวที่มีอยู่จริงที่มีการขึ้นทะเบียนไว้กับทางกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้กับชาวนาผ่านบัญชีธกส.ได้โดยตรงนะครับ เร็วที่สุดจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกหก นี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเริ่มทยอยจ่ายนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาโอนเงินหมดเรียบร้อยทั้ง สี่ ล้านกว่าครัวเรือนเนี่ยในระยะเวลาภายใน หนึ่ง เดือนนะครับ ซึ่งทางธกส.จะผู้เป็นผู้โอนจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนานะครับก็ฝากช่วยกันแจ้งข่าวเงินช่วยเหลืออีกหนึ่งมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาทั่วประเทศนะครับ ติดขัดประการใดไปสอบถามได้ที่ธกส.ในพื้นที่ของท่าน หรือว่าสำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่ของท่านครับ